เป็นฟองโอ้
โอ้ อ่ะ
โห
ชอบมากชอบมาก
ว้ายโอ้
ของเยี่ยมมาก
ว้า ว หนึ่ง สอง สาม อ๋อเป็นลูกอากาศ
YimYam TV สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาสุ่มกล่องสุ่มนะคะเลย
ไม่ใช่
มา
คลิปนี้นะคะเราจะมาสุ่มกล่องสุ่มทำสไลม์ และนี่เลยค่ะคือกล่องสุ่มของเราทั้งหมดนะคะ
มันคือแค่สีเหรอ
นี่เลยเห็นไหมเป็นสีเรนโบว์เลยสีม่วงสีชมพูสีแดง
สีเรนโบว์ม่วงชมพูแดงส้ม
ใช่ค่ะ หนูยิ้มหนูแย้มเป่ายิงฉุบ เลือกเป็นคนแรกเลยค่ะ
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
หนูแย้มชนะนะคะเดี๋ยวให้หนูแย้มไปเลือกกล่องเลยค่ะ
ยิ้มยิ้มยิ้มชนะ
เอาหนูยิ้มเหรอ โอเคหนูยิ้มชนะหนูยิ้มเลือกเลย
ชอบเบอร์6
เบอร์6
ยกออก
แย้มเอาเบอร์3ค่ะ
โอเคหนูแย้มเบอร์ 3 แล้วให้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะใช้มือเจาะไปเลยแล้วลุ้นว่าตัวเองได้อะไรที่จะมาทำสไลม์โอ้โอ้โอ้
แล้วทำยังไง
เอาทีละคนโอ้เป็นสีเรืองแสง ว้าวหนูแย้มได้สีเรืองแสง ว้าว
ขอเบอร์ 1
เบอร์อะไรคะ
หนึ่ง สอง โชว์ด้วยค่ะ
ที่ ปั๊มฟอง
ได้ที่ปั๊มฟองนะคะ
โอ้ยแต่น่ารักมาก
หนูแย้มเบอร์อะไรคะ
เบอร์ 8
เบอร์ 8
ระวังมันจะไม่ได้อะแม่ปุ๋ย
ว้าว อุ้ยสัญญาณการขโมยเลย
เดี๋ยวได้อะไรคะ
โอ้เป็นน้ำยาแช่คอนแทคเลนส์
ของหนูยิ้มเบอร์อะไรดีคะ
12
เบอร์12
ทำอย่างนี้นะ ค่อยๆก็ได้ค่ะเอามือนี้เห็นไหม
อ้าวหนูยิ้มแก่แล้ว
เฮ้
ทานผสมยังไม่เป็นสัตว์ลา
ย ว้า ว
เอาเบอร์2ค่ะ
ว้า
กลิตเตอร์
ว
ได้อะไรคะ
โชว์หน่อยนะ
คริสตัลว้าวหนูยิ้ม
ขอเบอร์10
โอ้
9
ว้าวได้แล้วโชว์หน่อ
หนูยิ้มในที่สุดก็ได้กาว
ย
ใส่หมดนี่เลยเหรอ
แล้ว
ไม่ใช่ในสุดก็ได้แล้วนะคะเป็นกาวขุ่นนะคะ
ขอเบอร์10
หนูแย้มเลือกอะไรคะ
เบอร์13ค่ะ
โอเค ยกไปเล
เดี๋ยวให้แม่ปุ๋ยยกมาให้ดีกว่าลุ้น
ย
หนักมาก
หนักเหรอ
หนักมาก
หนักมากหนักมาก
เจาะเอง
อะไร
อะไรอ่ะ
ว้าวว้าวว้าวระวังระวัง
เบกกิ้งโซดามาทำ
อะไร
เบกกิ้งโซดา
อะไรอ่ะ
เบกกิ้งโซดา
โอเคเบอร์9ค่ะ เอาแล้ว
ลุ้นกันลุ้นกัน
อะไรอ่ะ
โชว์หน่อยนะ
เฮ้ยอะไรอะ
ค้างอันนี้แหละ
อะไรอะ
เม็ดแมงลั
ไม่อยากใส่
ไม่อยากใส่
เม็ดแมงลักเม็ดแมงลัก
จะเป็นสลามยังไงเราต้องเอามาผสมนะคะ
ใช่
มีการบังคับอยู่1ไซส์
ไม่อยาก
<laughs> ต่อไปหนูแยมอะไรคะ
เบอร์14เหรอคะ
อะไรอะ
หนักๆอีกละ
อ่ะ
หนักๆ
โอ้โหอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะเม็ดแมงลัก
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ย
ฮะ
อะไรอะอะไรอะ
โอ้
ผงแม่เหล็กเหรอ
ผงเหล็ก
ว้าวผงเล็กวัตถุดิบเยอะเลยดูของหนูยิ้มตอนนี้มี2อัน อ่ะหนูยิ้มตาหนูยิ้มโอกาสหนูยิ้มแล้ว
เอาไหนนะ11เหรอคะยกไปเลย
เอ็ด เบาเบาเหรอคะ
โอ้
อะไรอะ
ปั๊มปั๊ม
ปอมปอมโหของหนูยิ้มต้องมีแบบฟุ้งฟริ้งแน่เลยอะ
สวยมากเลย
เนอะเบอร์4อะไร
อะไรนะ
โอ้ยแอบมองคนเดียวเร็วๆ
อุ้ย มีแอบมอง
เหมือนกัน
เฮ้ย หนูแย้มมีอุปกรณ์แล้วคราวนี้ สิค่ะ
ค่ะ
หนัก
เฮ้ยหนัก
มีคนละของพวกนี้เองสี
อะไรอะ
ว้าวหนูยิ้มได้สี เฮ้ย
ไม่ใช่สีธรรมดานะสีแล้วมีกลิ่นด้วย
หนูยิ้มเริ่มเป็นสลามได้ละดูมีกาวมีสี
หอมอ่ะอันนี้หอมมันมีกลิ่นกล้วย
หอมนะ เบอร์7
เบอร์ 7
มันจะเป็นสลามเหรอ
อ่ะหนูยิ้มเบอร์5
โว้
หนูยิ้มได้อะไรคะ
โอ้ครีมอาบน้
อะไรอ่ะแยมได้กาวใส
ำ
ว้าวหนูแย้มได้กาวด้วย
เป็นได้แล้วของแย้วอ่ะ
หนูแย้มเป็นได้แล้วยิ้มได้อะไรบ้างคะ
หนูยิ้มนะคะ
สี
มีสีค่ะ
สีหอมสีกลิ่น
กลิ่น
สีแล้วก็กลิ่น
เม็ดแมงลัก
แมงลักอยู่ตรงนี้เรียง
ไม่แมงลัก
ครีมอาบน้ำกาวที่ปั๊มฟอง
ครีมอาบน้ำกาวที่ปั๊มฟองแล้วก็เม็ดโฟมปอมๆแล้วก็ถาด
แล้วยิ้มจะทำสลามได้ไงอ่ะ
ใช
เออเนาะของห่นูแย้มล่ะคะมีอะไรบ้างคะ
ผัดผสมค่ะผงแม่เหล็ก glitter
ผงเหล็ก glitter
แล้วก็อะไรเนี่ย
น้ำยาแช่คอนแทคเลนส์
น้ำยาแช่คอนแทคเลนส์
สี
สีเรืองแส
เรืองแสงเบกกิ้งโซดา
ง เบกกิ้งโซดาแล้วก็
แล้วก็กาวน้ำใสแต่
กาว
โห
วุ้ย ได้กาวคนละแบบกันเล
แล้วยิ้มจะทำยังไง
ย ใช่ตอนนี้อะค่ะหนูยิ้มอะค่ะ
โอ้
ขาดส่วนผสมที่จะทำให้กาวกลายเป็นสไลม์ซึ่งส่วนผสมนั้นเราจะต้องใช้อะไรรู้ไหม
ใช้ตัวนี
น้ำยาแช่คอ้นแทคเลนส์
แล้วก็แยมก็มี2 ขวด
หนูแย้มหารกันไหมแบ่งกันไหมหนูแย้มมี 2 ขวด
แล้วตัวการที่ตัวเองเอาอะไรมาแลก
เบกกิ้งโซดา
ไม่เอาแลกเอาไม่หนูยิ้มต้องเอาอะไรมาแลกเพื่อน
เอาอะไรมาแลก อันนี้นะหนูแย้มเอาให้หนูยิ้มนะ
อ่ะหนูยิ้มเอาอะไรแลก
หนูยิ้มเอาอะไรมาแลก
ไม่เอาเม็ดแมงลักนะ
เพื่อนดี
มีเยอะมากแม่ปุ๋ยแนะนำว่าให้อะไรเอ่ย
ย้ำก่อน
เอ้ย เออจริงหนูยิ้มหนูแย้มไม่มีไอ้พวกนี้เลยนะ
เฮ้ย หนูแย้มไม่มี ของตกแต่ง
เออหนูแย้มโอเคไหม
สลามเล
โอเค
ย และก็ที่สำคัญคือหนูยิ้มอ่ะได้ของที่มันเข้ากันมากเลยด้วยอะไรรู้ไหม ได้ครีมอาบน้ำแล้วก็ตัวปั๊มครีมอาบน้ำปั๊มฟอง
แล้วจะเอาฟองไปใส่ในสลามทำไม
แล้วก็ ดูไหม สูตรหนูยิ้มนี่คือว้าวมากเลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
ก็ของยัง
อันดับแรกนะคะแต่ละคนจะต้องเทกาวของตัวเองลงไปก่อนหนูแย้มได้กาวน้ำใสหนูยิ้มได้กาวสีขาว
คุณ
ใส่สีลงไปค่ะ
สีเรื่องแสง โอ้
แค่นี้ใช่ไหมคนก่อน
หนูแย้มคนก่อนคนก่อนปิดปากนิดนึงนะเบาๆ
ค่อยๆคนนะคะ ส่วนหนูยิ้ม
หนูแย้มเจ๋งมาก
จะมาปั๊มฟองกันนะคะ
ฮะ หนูยิ้มปั๊มฟองเลยเหรออ่ะตอนนี้เติมน้ำไปนิดนึงและหนูยิ้มจะปั๊ม
ปั๊มดูนะดูนะสังเกตดูนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้เราใส่ครีมอาบน้ำลงไปแล้วนะคะ
โอ้โห
เยอะๆไปเยอะๆปั๊มเยอะๆ
เป็นฟองโอ้
โอ้ อ่ะ
อ๋อเอาออกหุ้ย้
อุ ย
อุ้ยก็ขนมเลย
หอมจัง
หอมมาก
หอมด้วย
ขั้นตอนต่อไปหนูยิ้มหยดสีกลิ่นลงไปเลยค่ะเลือกเอาไหน
เหลืองไหมเหลืองไหม
ได้นะเหลืองมัน
โอเคสีเหลือง
เหลือง
เป็นกลิ่นกล้วยมันจะหอมสุดชอบ
เหลือง
หอม
มากชอบมาก
ว้ายโอ้
โอ้
แม่ปุ๋ยมันลกแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวแก้ได้อยู่แก้ได้อยู่
หยดสีเลยค่ะ
อ่ะ สีเหลืองมาแล้ว
อันนี้น่าจะเป็นกลิ่นเฉยๆแต่สีจริงๆน่าจะเป็นสีนี้
กลิ่น อุ้ยหอม
สีเหลืองน่ะเหรอ
ค่ะอันนี้เป็นกลิ่น
ใช่นะ
อันนี้สีเหลือง
จริงเหรอนี่เหลือง
สีส้ม
สี
สีเหลืองแล้วมั้งลองคนสีเหลือง
เหลืองค่ะเห็นไหม หยดเพิ่มอีกไหมคะเพิ่มไหมคะเพิ่มไหมคะ
เอาเพิ่มทีละหน่อยทีละหน่อยพอ
สีดูสวยมาก
ว้า
กลิ่นหอมอ่ะ
วเอาคน
หน้าหม่ำ
อ่ะคน
น้ำหม่ำแต่หม่ำไม่ได้นะ
ใส่อีกได้ไหม
หนูแย้มมาใส่ผงเหล็กกัน
ใส่เท่าไหร่ใส่เท่าไหร่ใส่เยอะหรือเปล่า
ค่อยๆไม่ต้องใส่เยอะ
นี่เรียกว่าเยอะแล้วนะ
เลอะแล้ว
ของเยี่ยมมัน
โว้ว
สลามยิ้มดูแบบดีกว่าที่ยิ้มคิดไว้อีกนะ
เห็นไหม
เห็นไหม
ต่อไปนะคะหนูยิ้มใส่เม็ดแมงลักค่ะหยิบนิดนึง ดำๆเหมือนกัน
นี่เฮ้ย
ว้าวอุ้ย
นี่มันขนมชัดๆเลยใส่ไม่ได้
เฮ้ย ว้าวขนมชัดๆเลย
ขนมชัดๆเลยเนี่ย
คนเลยจ้ะคนเลยจ้ะ
โอ้ยเฮ้ยดูแบบสวยอะหนูแย้มพอกันลูก
พอละค่ะ
เอาเยอะ
อ่ะคน
แล้วก็ เบกกิ้งโซดาเหรอ
แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดานะคะ
เออ
ๆมันจะช่วยอะไรอ่ะ
เฮ้ย ช่วยอะไรอ่ะ
ช่วยเซ็ตตัว
ไม่เห็นช่วยอะไรเลย
อาจจะให้ฟูเหรอ เออแปลกดีเออใส่นิดเดียวเองเหรอ
ไม่เห็นช่วยอะไรเลยนี่
ใช่ค่ะใส่นิดเดียวคนต่อไปเราจะใส่น้ำยาแช่คอนแทคเลนส์ลงไป
อ่ะ
ขุดหลุมให้แล้ว
และตอนนี้ มันจะทำให้กาวของเราอ่ะเกาะตัวกันเป็นก้อนเป็นสลามแล้วนะ
อ่ะเอาใครก่อนเอาใครก่อน
เดี๋ยว แป๊บนึง เอาหนูย้ำก่อนเนาะ
ยิ้ม อ่ะ
อ่ะหนูแย้มเตรียมตัวนะรีบนะ
ไปละ
หนูแย้มคน
อ่ะ
ตรงนี้มันจะเรียบๆนะคะ แล้วก็
ยิ้มกำลังจะทำขนม
หนู
เฮ้ยดูผมดูของหนูแย้ม เหนียวแล้ว
ทำไอติมผัด
เฮ้ยเริ่มแล้ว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 ดูโอ้เฮ้ยเอาแล้วแม่ปุ๋ยจะใช้มือแล้ว
ติดมืออยู่
เฮ้ยทุกคนแม่ปุ๋ยจะใช้มือแล้ว
เอาแล้ว
ชาไทยจะมีเศษชาดำๆใช่ไหม
เฮ้ยได้แล้วนะได้แล้ว เดี๋ยวปล่อยมือก่อนนะแม่ปุ๋ย ปังให้
อุ้ย โอ้โหสีอะ
เอาไปโรงเรียนได้เลยเนี่ย
ว้าว
ลองดูอ่ะกลางหนูย้ำกลาง
เหนียวอยู่เลยแม่ปุ๋ย
ว้าว
เหนียวติดมือหนกหนักอยู่เลยอ่ะ
หนูย้ำขยำไปนะเดี๋ยวให้หนูย้ำขยำนะคะตอนนี้มันได้แล้วค่ะเฮ้ยขนมชัดๆเลย
อ่ะ ต้องขยำให้มันเข้ากัน อ๋อจริงจังจริงจัง
อยากจับจังเลยยังไม่ค่อยติดแล้ว
<laughs>
เฮ้ย คนดูยิ้มนะแบบ
ยังชอบสลามที่ texture มันอย่างนี้
นี่เป็นการสุ่มเห็นไหมหนูยิ้มแปลกมากเลย
หนูยิ้มจับนะ 1 2 3 หนูยิ้มดึงออกนะ
ขอลองด้วย
ดึงนะดึงนะ
เฮ้ย
มันจะแน่นๆอ่ะ
โอ้โห
ว้าวอันดับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาใส่ปอมๆแล้วก็เม็ดโฟมที่เราได้มานะคะ
โอ้ยนี่ไง ไม่อยากใส่ปมๆเลยอ่ะใส่แค่2 เม็ด
หนูยิ้มใส่เม็ดโฟมว้าว
ว้า ว
จะเป็นยังไงนะ
พอก่อนค่ะโอเค
อ่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ
ขาวค่ะ
อ่ะส่วนของหนูแย้มใส่สีขาว
เป็นไข่มุก
เป็นไข่มุก
จะผสมยัง
ใส่เข้าไป กบมันไปกบเข้าไป
ขยำเลยขยำ
กบเข้าไป
ขยำ เดี๋ยวเราจะมากางให้นะเฮ้ยมันจะเป็น
นี่แม่ปุ๋ยมีนี่
หนูยิ้มมีสีเหลืองอีกเฮ้ยสีเหลืองเข้ากันนะ
โอ้ ย
โหมองไม่ออกเลยมองแทบไม่ออกเลย
ไป เห็นไหมเห็นปอมๆไหมเป็นเม็ดเม็ด
เห็นว้าวใหญ่ใหญ่ใหญ่มากใหญ่มากตอนนี้ของหนูแย้มใส่ครบแล้วนะครับส่วนของหนูยิ้ม
ของหนูยิ้ม
โหน่ารักมากเลย
ฟูมากของหนูยิ้มอะค่ะ
จะเป็นยังไง
ค่อยๆค่ะต้องทำ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เบามือ
เฮ้ย
พ่อจะช่วยตรงนี้
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย
เบาเบา
โอ้โอ้โอ้สวยเหมือนกันนะ
เบา เบาเบากลาง้กลางด้านข้างค่ะดึงด้านข้างออก
โอ ว้าวสูงมาก
ดึงด้านข้างออกค่ะ
โอ้โหดูด้านข้างฝั่งนี้หนูยิ้ม
ดึงด้านข้างออก
โอ้โห
ใหญ่กว่าของแย้มอีกนะเนี่ยไม่ของเพื่อนใหญ่กว่า
โอ้โห
ไม่ของเพื่อนมันใหญ่
โว้ยโว้ยโว้ยใจเย็นๆโว้
โอ้โห
อยากเล่นอยากเล่นนะขอบ้างดิ
เฮ้ย
มันทำให้มีเสียงกรอบ
เฮ้ย
มันเป็นฟองอากาศ
อย่าลืมอย่าลืมทุกคนของหนูแย้มมีผงเหล็กเดี๋ยวเราจะเอาแม่เหล็กนะคะ มาลองดูดผงเหล็กขึ้นข้างบนอย่างนี้ขึ้นข้างบนอย่างนี้ค่ะดูซิมันจะดูดขึ้นมาไหม ดูดไหมอ่ะ
ผงเหล็กน่าจะน้อยไป
ผงเหล็กน่าจะน้อยไปอ่ะไม่ดูดเลยอ่ะ
แรงหรือแรงน้อยไป
หรือแรงน้อยไปหรือแย้มบอกว่าเดี๋ยวไปเอาแม่เหล็กที่ใหญ่กว่านี้
ยังไม่ได้แม่ปุ๋ย
ฮะไม่ได้เหรอ
เหล็กน้อยเกินในนี้
อุ้ยยังไงยังไงมันดูดลงไปแล้วยังไง
มันได้แค่นั้นน่ะ
อ๋อเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูดมันหนักหรือเปล่า
เหล็กน้อยเกิน ไม่ค่ะเหล็กนี้มันน้อยเกิน
อ๋อใส่
เหล็ก
ใช่
น้อย
เราใส่น้อย เดี๋ยวใส่ผงเหล็กเพิ่มนะคะหนูย้ำต้องค่อยๆนะคะ
รีบกบรีบกบ
โอเคอ่ะค่อยๆนะแล้วก็ขยำขยำให้มันเข้ากันนะคะทุกคน
รู้สึกถึงผงเหล็กข้างในเลยอะ
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ย
เอาแล้ว
ปอมปอมอ่ะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยนั่นนะปอมปอมอ่ะ เฮ้ยยังซ้ายยังขวา ว้าว ไหนปุ๋ยลองเล่นดู
โอ้
โอ้
หายไปเลย
อย่างนี้เนื้ออย่างนี้แหละที่สลัมแม่เหล็กอ่ะ
เออ อุ้ยหายไปเลยอ่ะหายไปเลยจริงๆ
ไหนให้แม่ปุ๋ยแบงค์ครับดูค่ะ
เดี๋ยวกันนะ อุ้ย
มันก็ได้สิคะมันเป็นแม่เหล็กตรงนั้นน่ะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ปอมปอมหัวขึ้นมา
ไม่แม่เหล็ก
อ๋อเหรอไม่เหล็กเหรอ
ดูไงมันไม่มีอะไรตรงนี้เลยนะ
มันเป็นแม่เหล็กอยู่ในนี้
โอ้ย
เอาแม่เหล็กออกก่อน
เดี๋ยวดูยังนี่ไง
<laughs> ตลกมากรู้สึกเป็นยังไงคะสลามที่ตัวเองทำมาให้กี่คะแนนคะความชอบ
เต้น ของหนูยิ้มมาค่ะสูตรนี้อะค่ะ
ให้9ไม่เห็นเรืองแสง
9
มาเดี๋ยวเราจะทำเป็นลูกโป่ง1 2 3อ๋อเป็นลูกอากาศมาตี มาตี แตกหรือยังแตกหรือยัง
เน่
เย้
1 2เริ่ม
ไม่เหลือ
ฮะ
ไม่เรืองแสงสักนิดเลยเปิดไฟ
น้ำบอกแล้วไง
เปิดไฟ
ไม่เรืองแสงสงสัยสีของเราอาจจะซื้อมาผิดหรือเปล่าไม่รู้
มัน เป็นสีจี๊ดเฉยๆอะแม่ปุ๋ย
อ๋อเหรอ โอ้ โอเค
มันไม่ได้พูดว่า glow in the dark เลย
สำหรับคลิปนี้นะคะก็สนุกสนานมากๆกับการแบบลุ้นว่าตัวเองจะได้สิ่งของอะไรมาทำเป็นสไลม์
เอ็มว่าตอนที่ เจาะกล่องนี่สนุกสุดแล้ว
สรุปแล้ว มันตื่นเต้นไงแต่ก็สรุปแล้วก็ทำออกมาเป็นสไลม์ได้สำเร็จนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปเล่นสไลม์กันต่อก่อนนะคะ
ตื่นเต้นสุดได้เอา สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย